เอาละค่ะน้องๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องพุทธศักราช คริสต์ศักราช ฮิจเราะห์ศักราช ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ พศ หรือพุทธศักราช จะเริ่มต้นเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน การนับปีแบบพศ หรือพุทธศักราชนั้น นิยมใช้ในประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา ส่วนคศย่อมาจากคริสต์ศักราช โดยเริ่มนับตั้งแต่เมื่อพระเยซูประสูติ ซึ่งจะนิยมใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์ และฮศย่อมาจากฮิจเราะห์ศักราช เริ่มนับจากปีที่นบีมุฮัมมัดอพยพออกจากนครเมกะ นิยมใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง พศย่อมาจากอะไร พุทธศักราช ข้อใดเป็นชื่อเต็มของฮศ ฮิจเราะห์ศักราช
ปีคศหรือคริสต์ศักราชเริ่มนับเมื่อใด
พระเยซูคริสต์ประสูติ น้องๆ คะ ได้เวลาเฉลยกันแล้วค่ะ พศย่อมาจากอะไร ตอบ พศย่อมาจาก พุทธศักราช ข้อใดเป็นชื่อเต็มของฮศตอบ ฮิจเราะห์ศักราช เป็นชื่อเต็มของฮจ
ปีคศหรือคริสต์ศักราชเริ่มนับเมื่อใด ตอบ ปีคศหรือคริสต์ศักราชนับจากพระเยซูคริสต์ประสูติ